หงแดง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มสปาร์ตปรากกระจุยรวมผลสองนัดลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกได้สำเร็จ การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกดูน สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมนัดที่ สอง เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม หกสิบเจ็ด คู่ที่น่าสนใจหงแดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของสปาร์ตาปรากซึ่งนัดแรกลิเวอร์พูลบุกไปชนะมาได้ก่อน ห้าถึงหนึ่ง ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลถล่มเอาชนะสปาร์ตา ปรากไปได้อีกครั้ง หกถึงหนึ่ง โดยลิเวอร์พูลได้ประตูจากดาร์วินนูนเยสนาทีที่ เจ็ด บอบบี้คลาร์กนาทีที่ แปด โมฮาเหม็ดซาลาห์นาทีที่ สิบ โคดีกักโปนาทีที่ สิบสี่ กับ ห้าสิบห้า และโดมินิกโซบอสไลนาทีที่ สี่สิบแปด ส่วนสปาร์ตาปรากได้จากเวลโกเบอร์มันเซนซิตนาทีที่ สี่สิบสอง ทั้งนี้จากผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้รวมผล สอง นัดลิเวอร์พูลชนะสปาร์ตาปรากไป สิบเอ็ดถึงสอง ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จรอลุ้นผลจับสลากประกบคู่รอบก่อนรองชนะเลิศในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้